มีอะไรอยากจะถามไหมครับ
ตอนนั้นตอนที่พี่ไปเกาหลีอะปกติคนไปเขาจะไปเป็นบอยแบนด์นะ
ครับ ครับ
ทำไมพี่ไปเป็นแบบคนเดียวเลยอะคะ
อ๋อ มันเป็นจุดเริ่มต้นการทำงานของพี่เนี่ยมันต่างจากคนอื่นนิดนึง เพราะว่าคนอื่นเนี่ยเหมือนเขาไป cast ที่ที่เกาหลีหรือค่ายเกาหลีมาเหมือนแบบเพื่อ form group ใช่ป่ะครับ แต่ว่าของพี่เนี่ยตอนพี่จบรายการพี่อยู่ค่าย True Fantasia ใช่ไหม แล้วก็ค่ายที่เกาหลีของพี่เนี่ยชื่อ ซี เจ อี แอนด์ เอ็ม เขาเหมือนเขาเป็น partner กันทางธุรกิจข้ามประเทศ แล้วเขาก็อยากที่จะมีจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์อะไรเงี้ยเขาก็แบบเฮ้ยเฮ้ยเรามี entertainment นะ เราอยากที่จะเดบิวต์ศิลปินของคุณคนหนึ่ง พี่ก็ไป cast ครับ แล้วก็พอพี่ cast ผ่านเสร็จปุ๊บในคอนเซปต์ตอนนั้นที่เขาวางไว้ก็คืออยากให้เป็นศิลปินโซโล่ พี่ก็เลยคัดผ่านคนเดียวก็เลยได้ไปทำงานครับ
อืม ดีนะ แล้วที่อยู่ที่นู่นเป็นไงบ้างเป็นไงครับ
อืม ที่อยู่ที่นู่นพี่อยู่เป็นอพาร์ตเมนต์ครับ ค่ายค่ายเขาจะจัดให้เหมือน
เราจะอยู่หอเขาทำให้
อืมเขาจะมีหอให้พี่ก็ไปอยู่อย่างเงี้ยครับ แล้วก็เหมือนนักเรียนเรียนนอกพอถึงเวลาก็อ่ะถึงเวลาเรียนเต้นพี่ก็ไปเรียนเต้นถึงเวลาเรียนร้องพี่ก็ไปเรียนร้องถึงเวลาห้องซ้อมพี่ก็ไปซ้อมครับ แต่ว่าพี่ก็อยู่ในอพาร์ตเมนต์อะไรเงี้ย
ต้องมีไกด์
ได้มีเวลาพักผ่อนบ้างไหมครับ
เวลาพักผ่อนที่นู่นนะครับ มีอย่างตอนนี้ที่พี่ทำงานอยู่เดี๋ยววันอาทิตย์หน้าพี่กลับไป อาทิตย์ที่จะถึงเนี่ยกลับไปเอ่อตารางคราวนี้ของพี่คือเรียนจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ว่าง แต่เสาร์อาทิตย์ห้องซ้อมเปิด จะไปซ้อมก็ได้จะไปเที่ยวก็ได้ครับ อันนั้นเป็นเวลาพักผ่อนของพี่เอง
พี่ต้องมีล่ามไปด้วยตลอดใช่ไหมครับ
ล่ามมีเคยไปตอนช่วงโปรเจกต์ She's Bad ครับ แต่ว่าตอนนี้พี่ไปไม่มีล่ามไปด้วย
แล้วต้อง ตื่นก็ไปเรียนไปอะไรเองเลยเหรอครับ
ใช่ครับทำอะไรเองหมดเลย เดินทางด้วยตนเองครับ
ไปคนเดียวอะอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวครับอยู่คนเดียว แต่ว่าที่ห้องซ้อมก็จะมีเพื่อนบ้าง แต่ก็เหงาบ้าง <laughs> ก็มีบ้างครับ
ไม่ถ้าเราฟังเขาไม่เข้าใจแล้วมันจะมันจะลึกซึ้งตรงไหนอะครับ
เอ่อถ้าอธิบายเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเขาจะรู้ว่าถ้าเกาหลีอธิบายแล้วเราแบบอ่ะยังไม่ get ดีสมมตินะประโยครูปประโยคยากๆมาเขาก็จะขอสอบเป็นภาษาอังกฤษ เราก็จะเข้าใจแล้วแล้วก็แบบ ตีความให้ให้เราเข้าใจเองต่ออีกทอดหนึ่งว่าเป็นยังไง อืมมันมันมันก็จะช่วยได้ครับ
เขาด่าสมมุติถ้าเขาด่าพี่อะ
สมมติถ้าเขาด่าพี่อะครับ
ไม่มันมี feel งั้นด้วยใช่ไหมครับ
เหมือน feel ดุว่าแบบ
feel ดุใช่ใช่
เออเราก็ เราก็ต้องทำให้ดีขึ้นแต่ว่าเราจะรู้แหละเราจะเข้าใจ เพราะว่าเขาเขาเขาเวลาว่าต่อว่าเขาไม่ได้ใช้คำหยาบคายแล้วเขาจะเป็นเหมือนเตือนบอกว่าทำแบบนี้ไม่ได้ทำแบบนี้ไม่ดีเปลี่ยนทำแบบใหม่อะไรเงี้ย อืมเป็นแนวเตือนมากกว่าไม่ค่อยเหมือนแบบด่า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 อะไรเงี้ยครับ
ตอนนั้น She's Bad ใคร featuring กับพี่คะบีดปะคะ
อ่าใช่ครับจุนฮยองครับ
จุนฮยองเป็นไงบ้างคะ
ก็ดีครับเป็นแฟนคลับเหรอครับ
ก็หนูก็ชอบไปเรื่อยอะค่ะ
อ๋อ <laughs> ดีครับดีครับคนเกาหลีศิลปินเกาหลีเก่ง จุนฮยองก็เป็นคนหนึ่งที่เก่งเก่งในที่นี้
เอางั้นแสดงว่าว่าบริษัทพี่ก็ co กับคิว
ดีลกันใช่ใช่ครับ co กันแล้วก็จุนฮยองก็แต่งเนื้อเพลงเองด้วยเพราะฉะนั้น เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่พี่พูดว่าการเรียนรู้สิ่งใหม่วันหนึ่งน้องร้องเพลงน้องฝึกแต่งเพลงฝึกอะไรเงี้ยก็เติมเติมเติมให้ตัวเองต่อไปเรื่อยๆได้ไม่มีวันสิ้นสุด อืม มีอะไรไหมครับ เวลาน้อยจัง เนาะ
อืม
ไม่มีนาฬิกาด้วยเขายึด
เอาห้ามใส่
เออเขายึดพี่ไปเมื่อกี้ เขาบอก
เขาเอาไปขายแล้วอ่ะ
เอาล่ะครับคือตอนนี้ของน้องๆก็ถูกขายไปหมดแล้ว
พี่ถึงไหน
ถูก
ใช่ค่ะ
อ้าว
โทรศัพท์โทรศัพท์ก็ไปหมด
โทรศัพท์โทรศัพท์ขายหมดแล้ว
เออเมื่อกี้เห็นเห็นเขาใส่เป็นกล่องเลยเหมือนจะไป
อะไรดีๆหายหมดเลย
อันนี้นอกเรื่องหน่อยพี่เหมือนแบบประเทศ
อะไรอะไรดีๆวะ
ประเทศไทยเขามีพวกคำว่าฟินคำว่าจุงเบยอะไรเงี้ยเกาหลีมีแบบศัพท์แบบแปลกๆที่เขา
เปล่าโปรแกรมนะ
อันนี้นอกเรื่องใช่ไหม
ฮิตแบบในหมู่วัยรุ่นนะ
มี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 แต่ว่าพี่ก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เพราะว่าเขาก็ไม่ได้สอนนะเขาก็แต่มันจะมีคำบางคำที่เขาก็บอกว่าเอ้ยคำนี้เป็นคำเทรนด์สมัยนี้ เหมือนกัน
อ่อน
เอามีอะไรไหมเวลามีน้อยมาก มีอะไรไหมครับ
ต่อครับต่อต่อเลยนะ
ต่อเวลาได้ไหมโทษเวลา
ขอสักสิบยี่สิบนาทีเนาะ
ก็คิดว่า
อืม
ได้ไหมคะกอง
ทดเวลาทดเวลา
ถามถาม
ทดเวลาบาเกะ
พี่พี่ไม่มีงานต่อแล้วเหรอคะ
ต่อเวลา
วันนี้แหละครับวันนี้ไม่มีแล้วครับ
เนี่ยพี่คะพี่ Natthew ไม่มีงานต่อ
เดี๋ยวเขาจะกลับแล้วขอต่อให้หน่อยสิ ไหนๆผมก็ว่างแล้ว
ครูสอนเต้นรออยู่หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
รอแค่สองคน
สองคนเองครับ
ไปกัน
เออแล้วแต่
ฝากอัดวิดีโอด้วยนะฝากอัดวิดีโอด้วยเดี๋ยว
เออ
ดีใช่ไหมคือน้องได้ไอเดียอะไรใช่ไหมครับคือพี่มาพูดมันมีประโยชน์ใช่ไหมครับ
ประโยชน์ครับ
ดีค่
โอเคโอเค
ได้เยอะเลยครับ
ะ
พี่ก็กลัวว่ามันจะเอ่อช่วยน้องได้มากขนาดไหนหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ก็เพิ่มความ hurt
อืมอยากให้มีกำลังใจ
มุ่งมั่นมากขึ้น
ใช่
เลิกนอนเลย
ศูนย์จะเหนื่อย hurt
เลิกนอนกลางวัน
เลิกนอนได้สองวัน
เออ
แล้วก็หลับอีกเหมือนเดิมใช่คิว
สงสัยเดี๋ยวคงจะต้องออกแล้วมีอะไรจะถามอีกไหมครับ มีไหม
อืม
อืม
หรือยังอยากคุยอีก
เราดูมันปากสั่นคืออะไร
เสียใจ
เอออยากฟัง ร้องเพลงแต่เรา
ร้อง
รู้ไหม
รู้ไหม
ได้
กับเปียโนเลยครับพี่
ได้
ร้องสั้นๆก็ได้ครับพี่ร้องเฉยๆแล้วกัน พี่ไม่ได้อ๋อไม่ได้ขอความหวังแต่พี่คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาเนาะ
ไม่น่าหรอกค่ะ
ได้ไหมคะ
อืมได้
ได้แหละร้องไป <laughs> ก็ เอ่อ ตื่นเต้นเลย ทำอะไรครับถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอ
กล้องครับพี่เกียรติกล้องถ่ายทำไม
เอาเอาไปทำอะไร
อ่ะสุดท้ายแล้วร้องเพลงให้ฟัง
เข้าห้องน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไปดูในห้องน้ำเฉยๆกองกอง
รู้ป่ะครับเพลงรู้รู้ไหมใครเป็นคนแต่ง รู้ป่ะครับ
พี่แต่พี่แต่งเองใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
ใครเป็นคนพี่ว่าเหรอ
รู้ป่ะครับ
พี่ว่า
ไม่ใช่ครับรู้ป่ะครับ
แม่พี่เหรอคะ
หนู อันนี้อันนี้หนู คือแบบออกมาจากใจ หรือหนูแค่แบบ ทำไมวะ
ไม่ไม่ใช่ก็เหมือนแบบว่าคนที่แบบเหมือนจะเป็นคนแต่งให้แบบตอนแรกก็แบบพี่หรือเปล่าแล้วก็แบบเหมือนไม่ใช่คนแต่งก็เลยแบบใช่ไหมอาจจะเป็นแม่พี่หรือพ่อพี่คนที่เราอาจไม่ได้
อ๋อ
น้องพี่ว่าน้องพี่บอกว่าพี่วาด
คิดถึงอะไร
เออ
อ๋อพี่ว่านแต่งให้เหรอ
ว่าแล้วพี่ว่านพี่ว่าน
เข้าใจอ่ะไม่
ไม่แม่พี่เขาชื่อว่า อ๋อเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฉลยเฉลย
ค่ะก็เลยดีกว่าค่ะ
พี่ไก่สุธีครับ
โอ้
โอ้ว้าว
ไอ้ยะ
นะพี่ไก่ดุมาก
ใช่
แก
เลยค่ะ
ที่ใส่แว่นตา
เอ้ยพี่ไก่เขาอยากให้เราพัฒนาก็จะ
ผมยาว
ค่ะ
พูดตรงๆ
ค่ะ
ใช่ไหมดีกว่าครูที่จะบอกว่าหนูเก่งหนูเก่งเนี่ยสุดท้ายไม่พัฒนาถูกป่ะครับ
ยังไม่เคยเห็นใครพูดเลย
อ่ะพี่ร้องให้ฟังด้วยเวลาที่มีที่มี
แม่ แม่พี่หนูขับบ้านหรือเปล่า
เนี่ยจะเริ่มตื่นเต้นแล้ว
กล้องคือผู้หญิงครับ
ทั้งสองครับ อ่ะนะ รู้ไหม ในวันนี้ไม่เหมือนเก่า รู้ไหมใครแอบเหงา คิดถึงเธอ รู้ไหม อยากบอกรักแต่กลัวเกิน ทนไม่ไหว ที่จะห้ามใจ ไม่รักเธอ
ว้าว
นี่
นี่ขยิบตาให้ก่อน
อืม จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
เหรอ